ตอนที่เราขึ้นอุทยานนะครับ เราต้องทำประกัน ใบเขียวๆเนี่ยครับคนละสิบบาท อันนี้เป็นบัตรทางเข้าอุทยานนะครับคนละสี่สิบบาท นี่ก่อนจะขึ้นภูก็มา ที่จุดบริการนะครับ ในเรื่อง ส่งสัมภาระก็บริการตอนนี้ก็คือกิโลละสามสิบบาท นี่ลูกหาบมาจาก ของไฟของมัน เขาก็จะมัดรวมไปให้เรา นี่นะท่องเที่ยวก็ลงทะเบียน เห็นเรียบร้อย สวัสดีครับ วันนี้ อยู่ที่ภูกระดึง
จะไหวไหม
ไหวดีครับ ก็วันนี้ครั้งแรกนะครับมาภูกระดึงนะ วันนี้เรามาถึงแล้ว อันนี้ประมาณแปดโมงยี่สิบนะครับ ก็ลงทะเบียนเรียบร้อยตามที่เห็นเมื่อกี้นะ เรื่องของการลงทะเบียนแล้วก็การ ให้ลูกหาบแขกสัมภาระนะครับ ทีนี้ตอนนี้เราก็เริ่ม เข้าเดินขึ้นเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้แปดโมงครึ่งคงจะถึงประมาณสักบ่ายโมงนะฮะ บอกว่าสี่ห้าชั่วโมงหกชั่วโมง น่าจะไหวนะ
มาแล้วก็ต้องไหวไหม
ไม่ไหว ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่ ฝนด้วยนะครับ ก็น่าจะสวยงามเขียวๆนะครับ เราไปดูกัน ระหว่างทาง เออไป โอเค นี่เตรียมพร้อม กันท่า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 
สเปรย์ก่อนไหม
ไม่มีไม้ ค้ำ เราก็ เดินไป ไม่ต้องมีไม้ครับ เดี๋ยวไปหาข้างหน้า <laughs> ลุย นี่เพิ่งจะ
เขาเรียกว่าด่านแรกแล้วกัน
ขึ้นจากข้างล่างด่านแรก
ด่านแรกค่ะ
ปากกกค่าซัมแฮกอีกสองร้อยเมตรนะครับ หลังแปรอีก สี่พันหกร้อย เมตรก็คือสี่โล นี่นะครับ ชันดี หัวใจเต้นหนึ่งร้อยสามสิบ โซนสาม ยาวไป นี่คือ ดูลูกหาบ เราเดินยังเหนื่อยครับ ลูกหาบนี่ ผู้หญิงเลยนะครับคุณป้า คุณลุง อะไรดังนะ เราได้ไม้ค้ำนะครับ จากข้างๆทาง เขาหักเอาไม้ไผ่ ก็โอเค ช่วยได้เยอะฮะถ้าไม่มีนี่ลำบาก จริงๆ ก็สูงชันแล้วก็ ตอนนี้ทางดินก็ไม่ได้เละนะ ก็ยังพอนิ่มๆนะครับ เราเดินตามนายพรานไป พรานขึ้นขวา เราไปซ้าย ที่ยังไง
ดีพวกหนูมีน้ำมีอะไรไง นั่งขยับข้างในในหน่อยให้เขาเดินได้
ยังอีก หลังแปรเมื่อกี้สี่โลกว่า ยังไม่จบนะครับ ต่อครับ ถึงซัมแฮกแล้วนะครับ ซัมแฮกซัมแฮก เนี่ยครับ
ระดับความสูงอยู่
ความสูงอ่ะเดี๋ยวไปหาตรงนู้นความสูงเท่าไหร่ เดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงซัมแฮกก่อนนะครับ คนเยอะแยะเลยมาพักนี้ มาที่นี่ต้องกินแตงโม สิบบาทนะครับ หยิบตังเลย โอ้ ตรงนี้ยังไม่มีใช่ไหมพี่
จ้ะตรงนี้ไม่มีจ้ะ
ต้องขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะ
ซำกกโดนซำแค่แล้วก็กิโลสุดท้ายจนถึงหลังแปที่เราเที่ยวเนี่ยค่ะ
ทากมี
ถ้าเราเจอทากถ้าทากเกาะตามถุงเท้าอย่างนี้มันจะเข้าไม่ได้ คุณพี่ใช้ไม้เขี่ยออกก็ได้
อืม อืม
ค่ะ ถ้ามันเกาะเนื้อเราถึงจะต้องฉีดค่ะ ถ้ามันเกาะตามเนื้อตามอะไรที่ถึงฉีดออก
อืม
จ้ะอันนี้ไม้เขี่ยออกได้เลยเพราะมันไม่มีสิทธิ์เข้า
อืม
นอกจากมันกระดึบขึ้นมาข้างบน
<laughs> เข้าตามซอกใช่ป่ะ
มันมันมันไม่กระโดดค่ะ มันกระดึบค่ะ
อืม
มันกระดึบกระดึบกระดึบ
บอกจำหน่อยนะ
ซัมบอนหลังแปนู่น
หลังแป้น
ไม่รู้อะซัมบอนก็เจอทากแล้วเขาบอก เนี่ยซัมบอนแล้วครับ
ซัมบอนไม่เจอแล้วใช่ไหม
ซัมซัมอะไรเนี่ยซัมกกกอก
กอก กำกก
สี่ร้อยเมตรหลังแปอีกสามโลเจ็ด ไปต่อครับเขาบอกว่าทากเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูครับ เอียงแล้ว
โดดเสร็จแล้วพี่จะนับหนึ่งสองแล้วก็โดดอีกทีหนึ่ง
ส่งให้พี่ก่อนอย่าเพิ่งปิด
หนึ่งสองสามสิ แบบโดดมาปุ๊บแล้วมองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หนึ่งสองสามแล้วโดด
ซัมกอซาง
เออ
ซัมกอซาง ไปต่อ
หนึ่งสอง
น้ำแข็งใสก็กินได้เอาไหม
ไปหนึ่งเนาะ
เออ ไปน้ำแข็งใส เพิ่มน้ำแข็งใสหน่อย
น้ำแข็งใสหนึ่งถ้วย
ถึงนะครับ ซัมกกอก เดี๋ยวไปซัมกอซางสองร้อยเมตร ลิ้นห้อย ทำมา เดินมาชั่วโมงกว่า ข้างหน้าก็ยังเป็นทางชันไปเรื่อยๆก็สนุกดีนะครับ แล้วก็ไม่เละด้วยดิน เหมาะสมกับการเดินไม่ต้องกลัวลื่นครับหารองเท้าดีๆผ้าใบของเราก็ใช้ได้ ครับ ลุยต่อครับ เดี๋ยวเราไปหลังแป ร้านค้ามีทุกซัม ไม่ต้องกลัว หนทางลำบาก แต่มีกิน ทุกจุด
ซัมกระโดงสักกว่า ไม่ได้เลยซัม
ไป ซัมกกโดน
มันมีกอไผ่กอนี้เขาเลยเป็น เนินกอไผ่
โอ้ ซัมกกไผ่ใช่ไหม อ๋อซัมนี้เอง
ซำคือเนินครับ
เนินเนินเนินกกไผ่ก้นนี้แหละ นี่ก็มีเละบ้าง หาจุดที่มัน ไม่เละเดินนะครับมันจะลื่น เพราะว่าไม่มีขั้นหินมาก ก็จะเป็นดิน แต่ก็จะเป็นขั้นๆไว้ เหมือนเจ้าหน้าที่ก็ทำไว้ให้อยู่บ้าง เราก็หาเดินจุดที่มันแห้งๆนะครับ และไม่ลื่น การเดินเขานี่ไม่ต้องรีบนะครับ มั่นคงค่อยๆไป ทีละก้าว ฝึกสมาธิ นี่เราก็ เดินมาสองชั่วโมงสามสิบห้านาทีนะครับ ประมาณสักสิบโมงครึ่ง เราขึ้นมาตอนแปดโมงครึ่ง ลำไหนจำไม่ได้แล้ว ก็ชันเรื่อยๆเลย เหนื่อยก็พัก เสียงแมลงเต็มเลย เดินต่อ
ขนมปิ้งสิบบาทไข่ปิ้งสิบบาทต้มเครื่องก็สิบ
มันแค่แล้วครับ หลังแปก็อีกไม่ไกล วังกวางก็อีกห้าโล หลังแปอีกโลสาม เนี่ย ทำแค่ กลางเต็นท์ที่วังกวางนะครับ ห้าโล ไปต่อ ไม่รอแล้วนะ ขึ้นไป ห่างกันเมตรนึง นี่เราก็อยู่ที่หลังแป กำลังเดินไปที่ลานกลางเต็นท์นะครับ วังกวาง ฝั่งนี้ก็จะมีต้นสนเยอะนะครับ เป็นป่า ก็คิดว่าไม่ถูกทำลายจากไฟป่านะครับ แต่ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่ถูกทำลาย ก็จะตายเยอะแล้วก็โตขึ้นมาใหม่ เสียงแมลงเยอะเลยนะครับวันนี้อากาศดีครับฟ้าเปิดด้วย นะ ตรงนี้ก็พื้นเรียบดี เดินเป็นการพักผ่อนขานะครับ ยืดเหยียดยืดเหยียด เดี๋ยวมาดูที่ลานกลางเต็นท์นะครับ เราเดินมาจากหลังแป ตอนนี้ ปากทางเข้า ที่พักแล้วนะครับ เห็นเต็นท์ไลๆ นี่ครับพี่
สวัสดีค่ะ อันนี้คือ
ผมพื้นที่กลางเต็นท์
จากเต็นท์มากางเองเนาะ
ครับผม
หาพื้นที่ว่างกลางค่ะเดินเข้าไปด้านในนะคะ
ฝั่งนี้เลยใช่ไหมฮะ
ได้สองฝั่งนะคะ
สองฝั่งนู้นก็ได้ ฝั่งนี้ก็ได้
จากแถวหน้าร้านอาหารก็ได้
อ๋อครับพี่ หาดนี่ก็เหมือนมาช่วยกันเลย
หนักมากเลยนะ ขนาดหนูเดินนี่แบบ ขานี่แทบลากเลยอันนี้ทั้งหนักทั้งแบก
เที่ยวแรกผมเอาแค่สี่สี่สิบห้ากิโลเอง
อ๋อ
อืม
เที่ยว
สี่ห้าโล
ครับ
นี่พี่กี่เที่ยวเนี่ย
เที่ยวเที่ยวแรกแล้ววันวัน
เออ
วันแรกด้วย
วันแรกด้วย
อืม
โอ้โห
แรก
แล้วนี้รอรอกลับไปคะหรือว่าลงไปก่อน
รอรอรอให้เจ้าของกระเป๋าเขามาเอาก่อน
อ๋อของก่อน เดี๋ยวค่อยถึงจะออกไปได้
ครับผม
แล้วถ้าเกิดมาอาจจะอาจจะมาอีกรอบนึง
เขาต้องมาจ่ายตังค์
ไม่ได้แล้วครับ
ไม่
เพราะว่าเขา
พรุ่งนี้ละ
เอาพรุ่งนี้แล้วเหรออ๋อ
อันนี้คือถ้าเกิดว่าถึงบ่ายโมงนี้เขาก็ปิดแล้วใช่ปะคะเพราะเดี๋ยวมันมืดใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวขึ้นไม่ทันนี้นะพี่
บ่ายบ่ายสองเขา
ไม่ขึ้นแล้ว
เขาปิดแล้วเขาไม่ขึ้น
อ๋อเดี๋ยวขึ้นมาดึกเกินไปนะพี่อันตราย อ๋อ
บางที มาก็ แค่ซัมซัมกุกดนหรือซัมว่าอย่างนี้ก็มืดแล้ว
มา มาส่งของแค่นั้นก็พอแล้ว
ครับ
อืม ครับเช้านี้ก็มาเที่ยว น้ำตก วังกวางนะครับ ที่ภูกระดึง น้ำตกวังกวาง ก็ไม่ไกลที่พักครับประมาณสัก แปดร้อยเมตรอะไรอย่างนี้นะฮะ น้ำตกมันก็จะรวมตัวกันมา อันนี้เราอยู่ชั้นบนนะครับมันจะเป็นชั้นล่าง มีคนเดี๋ยวเราไปทางนี้ ถึงแล้วนะครับน้ำตก เป็นพบใหม่ งานตรงนี้
มันเห็นมีป้าย
ถึงน้ำตกโพนทบนะครับ นี่ครับบรรยากาศ มันก็แปลกมาจากเมื่อกี้ โพนทบใหม่ ก็ลงมาตรงนี้ สวย สวยนะครับ สวยสวยงาม เนี่ยอยู่ข้างล่างของน้ำตกนะครับ โพนพบใหม่ เนาะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมานี่โหทุลักทุเล แต่น้ำสวยมากเลย นะครับดูรอบ น้ำสวยมาก นะครับอันนี้ก็จะเป็น ทาง ลงฝั่งนี้เลย อืมยังไม่มีใครมา สวย บรรยากาศดีครับ เราไปฝั่งนู้นได้คงจะดีนะ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับน้ำตกเยอะ นี่ครับ ตกถ้ำใหญ่ อืม อาหารเช้าแล้ววันนี้ สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
พี่เอาอาหารเช้าชุดหนึ่งแล้วก็ข้าวผัดจานหนึ่ง
ครับผม ชุดอาหารเช้านะครับ
ครับผม นี่เรากำลัง เดินกลับลงนะครับ ระหว่างทางนี้เราเดินไปทางหลังแป วันนี้ก็อากาศตอนเช้าประมาณ สิบแปดสิบเก้า องศา เมื่อคืนน่าจะมีประมาณ สิบห้า สิบหก ลอง วันนี้ไม่ใช้ลูกหาบนะครับ เราต้องแบกลง พอคิดว่าไม่อยากจะไปรอ ลูกหาบนะสุดท้าย นี่ แบกกันเลย
ต้องนั่ง
เรากวางเขาเปล่าวะ
ต้องนั่ง
ต้องนั่งเหรอ เขาต้องขึ้นทางไหนอะ
โอ้ยโย
พี่ผมต้องหลบทางไหน
ต้องนะครับทำเหมือนพี่ผู้หญิงนะครับ
อ๋อถูกต้องเนี่ยนั่งลงนะ
ครับ บอกคุณข้างหลัง
นั่งลงนั่งลงข้างหลังนั่งลงหน่อย
ข้างหลังหลบฝั่งนี้
นั่งลงหน่อย
มอมหน่อยนะสังกะสีนะ
หมอบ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 
เดี๋ยวบาด
เดี๋ยวเฉือนหัวเอา พูดข้างหน้าไม่รอข้างหลังเลยครับ
หน้าไม่ร้องหลัง
แบบ
โอ้โห
มันพอดีคอพี่เลย
หยุดหยุดหยุด
หยุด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 เปลี่ยนฝั่ง โอ้สุดยอดต่อ
ยอดมาก
ระวัง โอเค เห็นข้างหลังสวยดิ
คงเหลืออีกสักหนึ่งซัมนะครับ นี่แวะกินแตงโมทุกซัมเลย อืม หวานอร่อย สมคำล่ำลือ อร่อยที่สุดในโลกแต่ละซัม เพราะว่าใช้แรงงานเยอะเนอะ อร่อยไหม
อะไร
อร่อยไหม
อะไร
อืม
กินทุกซ้ำอ่ะ
หมดแล้วเหรอ อือหือ อย่างไวมุหาบอย่างไว มุหาบเออ อ่อนๆสนุกดี มาถึงแล้วนะครับ ขอบคุณไม้อันนี้มากครับ นี่ผู้ช่วยพิชิต ต้องส่งต่อให้คนอื่น ถ้าไม่ได้ไม้นี่ เหนื่อย ลงมาแล้วครับ ก็ ประมาณเกือบเก้าโมงกว่านี่เกือบบ่ายสอง ห้าชั่วโมง ลงมาห้าชั่วโมง ลงนี่ก็ลำบากนะครับ มันมีแรงโน้มถ่วง ดึงเราลงตลอด ยาแห่งชาติภูกระดึง เฮ้ย ยอดครับ ก็ทริปนี้นะครับ ทริปภูกระดึงก็จบแล้วครับ วันนี้ลงมาแล้ว ก็ลงมาตั้งแต่เกือบเกือบเก้าโมง เก้าโมงแล้วนะ ตอนนี้ถึงบ่ายสองก็ห้าชั่วโมง ขาลงนี่ มันก็ ทรหดเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่ใช่ลงง่ายๆกันนะครับแปลว่า เราแบกน้ำหนักลงด้วยนะ ทีนี้ ก็ ใครจะมาก็ต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องรองเท้า แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายและขาด้วยนะครับ ก็ถือว่า สมบุกสมบันพอสมควรนะครับถ้าใครชอบทริปเดินป่านี่ก็แนะนำมาภูกระดึง ตอนนี้มาลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะมีที่อาบน้ำของอุทยานนะครับ ที่ผมนั่งอยู่ในลานหินนะ อากาศก็เย็นดีนะ ก็ วันนี้ก็ถือว่า คนก็ยังขึ้นไปอยู่นะมีนะครับ แล้วก็คนลงมาก็มีพอสมควร ถ้าพรุ่งนี้หยุดอีกวันหนึ่งก็คงจะพักผ่อนนะครับ คนที่มากัน ก็ ครั้งหน้าต่อไปครับ เราไปทริปไหนเนี่ย อ่า บุบุมันมันลุยๆแบบไหนสวยๆครับ ก็จะพามา ให้ชมกันใหม่นะครับ พาเพื่อนๆมาลุยแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราไปใหม่ สุดยอด เดี๋ยวอาบน้ำก่อน เหนื่อยมาก